อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อติดตามช่อง Happy Family ด้วยนะคะ
โกโก้กินได้เลยลูก โกโก้กินได้ Happy Family มาที่ร้านร้าน ต้องเปิดหน้ากาก ร้านลาวญวน แม่เคยมากับพ่อ ร้านลาวญวนที่พร้อมนาด อาหารเขาอร่อยมาก นี่วันนี้สั่ง ลาบหมูเผ็ดน้อย เน้นเปรี้ยว อันนี้อะไรน้ำตกหมู เผ็ดน้อย เน้นเปรี้ยว กากหมู วันนี้มีแต่หมู ข้าวเหนียว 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 กระติก กระติกข้าวเหนียว สวยดี ยังเหลือตำ ตำซั่ว ตำซั่วลาว ตำซั่วลาว เดี๋ยวเขาทำอยู่ <laughs> หิวมากน้ำลายไหล เดี๋ยวนะ เดี๋ยวรอ Happy Family สวัสดีค่ะ มาธุระ โอ๊ย ไม้ไม่ได้มา สวัสดีค่ะ Happy Family มาธุระที่ศูนย์ Honda แล้วเลยมาแฟชั่นนะคะ เลยมาแล้วก็จอดรถพร้อมหนาด จะมากิน ส้มตำของร้านลาวญวน ลาวญวนนะคะ ลาวญวน เคยมากับพ่อโกโก้
ไม่ใช่ลาวยวน คิชเช่นลาว
โอ๊ย โทษที <laughs> แม่มั่ว <laughs> คิดเช่น คิชเช่นลาว แม่มั่วจริงๆ มากับพ่อ มากับพ่อ ครั้งหนึ่ง แล้วร้านเขาทำอร่อย อร่อย ก็เลยชวนโกโก้ อ้าว กินร้านนี้แหละ เพราะแม่ชอบส้มตำ แม่ชอบ เหลือ เหลือตำซั่ว ตำซั่ว ตำซั่วลาว รอแป๊บหนึ่ง หิว เออ จะแวะไปธนาคารด้วย เอา เดี๋ยว ตำ ตำอะไร ตำซั่วลาว พริกหนึ่งเม็ด เพราะว่าไม่ชอบกินเผ็ด แต่ชอบส้มตำตำซั่วประมาณนี้แหละ อ่า อาหารครบแล้วนะคะ จะกินแล้วค่ะ
ครับ
ตำมา ตำซั่ว อร่อยมากเลยลูก เพราะเขาเน้น เน้นเปรี้ยว
ครับ
ตามที่โกโก้บอกอ่ะ
ใช่
อืม
ชอบแบบนั้น
แล้ววันนี้กินเผื่อพ่อนะ <laughs> กินเผื่อพ่อจริงๆ
ใช่ <chuckles>
กินเผื่อพ่อ อาหารเขาอร่อยจริงๆ อืม พ่อชอบพ่อชอบน้ำตกหมู พ่อชอบลาบหมู
อือฮึ
แม่ชอบตำซั่วนี่แหละ นี่ กินตำซั่วให้ดูตำซั่วนะ โอ๊ยตักลำบากจืบ ตักลำบากตึ๊กคือตำซั่ว อืม อืม แม่ แม่ไม่ได้เอาไม้ แม่ไม่ได้เอาไม้มา
เซลฟี่
ไม้เปลวปี้ อืม
อร่อยมากอร่อยมาก
เดี๋ยว อืมอันนี้น้ำตกหมู
รสชาติดี
ชิมชิมน้ำตกหมูก่อนนะ ชิมน้ำตกหมูก่อน ช้อนตักดีกว่า ไม่สะดวก น้ำตกหมูเขา เขาหอมเขามีแต่เนื้อ อืม
ดีเลยรสชาติดีเลย พอดีพอดี
อร่อย
ไม่เผ็ดเกินไป
อืม ไม่เผ็ดเกินไปเพราะโกโก้
ส่วนสำหรับคนไม่กินเผ็ด
โกโก้อังโกโก้จังไง อืม Happy Family อะ ขอกิน <coughs> ขอกินขอกินก่อน โกโก้ เราคิดถึงพ่อนะ มากินไอไอศครีมโค โคสโตน
โคสโตนใช่
โคสโตนที่พ่อเคยเคยพาเรามากินที่พร้อมนาด
เคยกินครั้งแรก <coughs> ใช่ครับ
อ้าวคิดถึงพ่อมากินไอติมโคสโตนอีกครั้งหนึ่ง เรามาสองคน
ใช่
แล้วแต่ว่ากินเผื่อพ่อทุกทุกทุกมื้อ <laughs> ทุกทุกมื้อทุกทุกมื้อ อ่ะโอเค ไอติไอศครีมโคสโตนนะคะ โคสโตนนะคะนั่งห่างๆกันโคสโตนนะคะ
ใช่อยู่ข้างหลัง
อ่าโคสโตนนะคะ โคสโตน อ่ะกินได้ยัง
กินได้แล้ว
กินได้แล้วนะ Thank you for watching. Please subscribe Happy Family. ขอบคุณค่ะที่ติดตามชมช่อง Happy Family นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย